ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของอาจารย์ไพโรจน์ไพศาล
วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูด ห้า ตัวเน้น ห้าหนึ่ง เจาะ ห้าสอง ห้าสี่ และ ห้าหก ชุดจับวิน ห้าหนึ่ง สองสี่หก
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์ไพโรจน์ ไพศาล
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ